ถ้าเพื่อนๆตกอยู่ในสถานการณ์นี้เพื่อนๆจะทำไงครับ น้ำท่วมติดอยู่มาหลายวันไม่ได้กินข้าวนะครับ และบังเอิญไปเห็นอาหารที่จะประทังชีวิตได้นะอยู่ในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งพนักงานขายก็ไม่มี แถมเงินก็ยังไม่มีสักบาทนะครับ จะเข้าไปซื้อยังไง กระจกร้านแตก ถ้าจะเข้าไปหยิบออกมาก็ลักทรัพย์ แต่ถ้าไม่หยิบออกมาก็อดตาย ก่อนอื่นก็จะขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เพื่อนๆกระทำความผิดกฎหมายนะ แต่เคสนี้อาจจะเข้าข่ายในการกระทำความผิดเพื่อความจำเป็นนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 67 นะ เนื่องจากในขณะที่กระทำความผิดเนี่ยมันมีภยันตรายที่ถึงตัวแล้ว และภยันตรายนั้นเนี่ยยังไม่ได้ผ่านพ้นไปนะ คืออดข้าวมาแล้ว2-3วันติดอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วม ไม่มีข้าวกิน จะรอความช่วยเหลือก็ไม่รู้จะมาตอนไหน และมันก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ถ้าไม่หยิบอาหารมากินประทังชีวิตก็อดตาย และเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยตัวเองไม่ได้ก่อให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากภัยธรรมชาติ และสิ่งสำคัญเลยนะที่จะเน้นย้ำเนี่ยถ้ากระทำเพื่อความจำเป็นจริงๆเนี่ยคือหยิบอาหารมาแค่พอประทังชีวิต หรือน้ำดื่มมาเพื่อพอประทังชีวิตตนเองหรือว่าครอบครัวเนี่ยอันนี้คือเงื่อนไขสำคัญเลยนะครับ ที่จะเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 67 นะ แต่หากเปรียบเทียบในบางเคสบางคนนะครับ ที่หยิบเกินความจำเป็นเนี่ยหยิบเอาไปตุนหยิบเอาไป เพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ถือว่ากระทำเพื่อความจำเป็นเพื่อความอยู่รอดนะ มันเอาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว มันก็จะไม่เข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 67 นี้นะครับ ผลเป็นไงหากเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 67 ก็คือมันก็มีความผิดนะครับ แต่ว่ากฎหมาย ยกเว้นโทษเอาไว้ให้นะครับ เหมือนกับว่าคุณนะผิดแต่กฎหมายไม่เอาโทษคุณนะ สุดท้ายก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ประสบอุทกภัยทุกท่านนะครับ ขอให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปได้โดยเร็วนะครับ